อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตาม ดั้มซิ่งนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากขอบคุณคนที่กดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ ตอนนี้นี่6,000 sub แล้ว <laughs> โอ้โหทำยังงานครับ กว่าจะขึ้น 6,000 นะฮะ แต่ยอดดูนี่เฮ้ยยังไม่ถึง100เลยนะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชมโกปิโก้นะ SK 120มาเนี่ยเขาจะเลิกงานกันแล้ว โอ้โห โลกนี้สุดจัดเลย อ๋อฝีมือนะ ตรงนู้นโลกประมาณอยู่ ไม่ถึง10 เซนแล้วมั้งครับ ทางนู้นนะ ดูแบบรอย เนี่ย อู้เสมออยู่ ลอกเสมอนี่นะ อันนี้ประมาณ40 เซนนี่แหละ30-40 เซนเลย ทีมงานนี่วิ่งอยู่แต่บ้านน้องบอลนะ นาดินนี่โคตรสวยเลย โอ้ ใส่จัดหนักจัดเต็มเลยนะ ก็เกือบหมด แต่ไม่รู้คันนี้เอาไปไหนนะ เห็นจอดรอครับ โอ้สงสัยจะไปพร้อมกันนะ ผมน่าจะช่วงจะเลิกงานแล้ว ทนเนี่ยรถเนี่ย ซื้อมานี่สุดจัดเลย บางนาแท็กเตอร์นี่เช็ครถดีมากเลย เข้า2 ปีแล้วยังเป๊ะอยู่เลยนะ สีนี่ยังสวยอยู่เลยสดมาก เนาะ คือเด้อ โอ้ลอกได้สุดจัดแล้ว ว่าฝีมือนะขนาดนี้ เนี่ย อ้าวรถดั้มไปเทไหนแล้วไกลมั่ง โอ้มึงเหรอ ลอกบันมึงเฮ้ย ลอกบางด้วยนะ ดูเนียนตาอยู่นะฮะ เจียวเลย นี่ต้องติ่งอุ้มอย่างงี้ครับตักดิน อ้าวรถดั้มไปเทนายจ้ะอยู่เลย ไปแล้วจะเชื่อง เนี่ยเริ่มพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับนี่สุดจัดแล้ว ขุดสระนี่สวยนะ ขุดสระสวยมากนะ เดี๋ยวลอกนาเนี่ยพยายามลงมาดูเรื่อยๆนะฮะ ลอกสวยๆอย่างงี้เขาให้ลอกต่อนา สวยแล้วครับสุดจัดเลย นานี้ นี่ ดึงถูกวิธีแล้วนะ เราก็ต้องโกยๆมาแล้วงัดนี่ ได้ทีละนิดนี่พอดี มันจะเต็มอุ้มพอดีนะ ผมก็ไม่เคยขับแล้วครับดูแต่เขาขับนะ แล้วก็ดูจากประสบการณ์เขาขับ นะพอเวอร์ลารีบตัว พอเวอร์ลารีบตัว <laughs> แกระบาเรง ระบาเรงกับพังแกเหย อันนี้ลิงแกเหยจบรถอะไรเตียสายเนาะ
นี่ก็ต้องมาชีไหม
ฮะ อ๋อตัวไปชี้เลย ตัวไปชี้เนี่ยมาเที่ยว อ๋อไม่โคไปเลยตัวเนาะ รถดั้มหมดเลย ขอเองลูกพี่ แปะไหนหรือเปล่าเนี่ย แปะไหนเหรอ มาช้าก็อื่นเลยอื่นไปเทจนมาจนอื่นเอาไปเทจนเสร็จแล้วนะ มัวแต่เวะนะฮะ
ไม่โน้เราจะพูดช้า
นะแม่ไหน <laughs> เอโคยเลยนี่ เอโคยเลย เลย <laughs> เติมเป็นเต้นเลยจะจ้าพาจีมาแล้วโอ้เด้อเนาะ <laughs> โอ้ จ้ารถกับมันมือน่ะแต่เลยรถดำ ฮะ มือไม่โคระบะยกได้แล้วมืออ่ะ เจ็บเดิม <laughs> เย้เย้นะปุ้ยเฮ้ย <laughs> ได้เลยเนี่ย <laughs> น่าจะคันสุดท้ายแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อคลิปจะไปนะ โอ้วันนี้นี่โอ้ต้องมา